นะครับผมถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับให้ใบเฟิร์นเสร็จแล้วใส่กระปุกแล้วนะครับเอาเสียบนี่นะครับ ส้มปลาจ่อม ส้มปลาน้อย
เดี๋ยวตักไข่
สูตรแม่ใบเฟิร์นแม่สายไหมนะครับนี่
เดี๋ยวจะตีคนเลยเนี่ย
นี่
หาจะตีคนเลย
สุดยอดเลยพี่น้อง
เดี๋ยวตักไข่ปลาไก่ชิมมั้ย
เห็นบ่ นี่
มันคือเป็นนี่แหละคนตัก
นี่เห็นบ่ เรียบร้อยครับพี่น้อง กดแตะๆลงมาบ่ดิแตะมันแน่นๆบ่ แล้วเลยเด้นี่แล้วเลยเด้นี่ ปลาจ่อมนะครับ สูตรสาวอุบลของเฮานี่พี่น้อง ข้างหน้าก็ได้ปลาจ่อมของเฮา
นัวบ่ไก่เข้ม
อ้าวคอยติดตามนะครับ แม่ใบเฟิร์นบอกว่า การันตี ใบเฟิร์นการันตีกันนะประมาณจัก
เพิ่นบอกว่าบ่นัวไอ้ไก่
อาทิตย์หนึ่งบ่ประมาณจักอาทิตย์หนึ่งกันบ่ ใบเฟิร์น
พ่อแล้วบ่นี่
ประมาณจักอาทิตย์หนึ่งบ่เป็นนะครับนัวแล้ว
นัวอยู่แม่นบ่
นัวแล้วนัวแล้ว นี่นะครับ ส้มปลาจ่อมก็คือปลาสมปลาหน่อยปลาเท่านะครับพี่น้อง
บ่ต้องนัวแห้งเลย
นี่
อย่ามันนาวว่าแม่นหยังดอก
เอาใส่เลย
นัวแห้งอะ
นัวแห้งสีเข้มมาเลยนะครับนี่เครื่องกระปุกเข้าตามติดตามผลงานนะครับผลสรุปก็คือรออาทิตย์หน้าเราจะได้ชิมกันนะครับแม่ใบเฟิร์นบอกว่าการันตีบอกว่าให้อาทิตย์หนึ่งมั่นใจเลยครับท่าน เป็นแท้แน่นอนครับท่าน สูตรทำประจำของเขานะครับโอเคครับสำหรับนี่ของเขาโอเคครับผมนี่ก็เตรียมได้ครับ นี่ เรียบร้อยพี่น้องโอเคครับนี่การทำประจำของเรานะครับการันตีอีกอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวจะค่อยเจอกันครับผม จวด ครับสวัสดีครับกับวิชัยพระเพื่อนคือเก่าผ้าเขาผ้าแรงนะครับ บรรยากาศ เป็นตาแสบตานัวนะครับเบิ่งเนี่ย แม่ใบเฟิร์นเพิ่นว่าอันนี้เทียนยังก่อนนี่
เห็ดประจอม
ปลาจอมมาสั่นปลาจอมก็คือคล้ายๆกับสมปลาหน่อยบ่ครับ ประมาณนั้นบ่
แม่น
ปลาจอมกับปลาสมปลาหน่อยอันเดียวกันบ่ครับ
อันเดียวกันค่ะอันเดียวกันค่ะ
<laughs> ครับผมนะครับได้เมนูใหม่มาแล้วแต่ว่า ประมาณอาทิตย์หนึ่งว่าสั่นอาจจะได้ซิมนะครับ แม่ใบเฟิร์นว่าสิเฮ็ดสมปลาจอมมาสั่นใส่ปลาซิวครับผม มันจะมีจะพวกปลาซิวแก้วปลาซิวอ้าว ก็มีนะครับปลาซิวอ้าวนี่คืออะไรปลาซิวอ้าวนี่ ปลาซิวเราเนี่ยครับปลาซิวใหญ่นี่แหละ ครับนี่ปลานี่ปลาขับของกับมีพี่น้องเอ้ย เคยเห็นบ่พี่น้องปลาคาบของ ปลาขับของ เฮ็ดเป็นปลาจอมมาสั่นแม่ใบเฟิร์นว่านะครับ ขอถ่ายเสิร์ฟๆไปสักก่อนเดี๋ยวจะเมนูมือหนึงเพิ่นจะมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกสักรอบหนึงหรือเฮ็ดอยู่นี่ได้มันแล้วเลยว่าไม่เฮ็ดอยู่ห้อง
เฮ็ดอยู่นี่มาแล้วเลย
โอเคครับผมแล้วค่อยติดตามเบิ่ง เมนูทำปลาจอมของแม่ใบเฟิร์นนะครับสีแซ่บสีนวลจังได๋สีสมไปลอยจักหน่อยจังได ก็ว่ากันไป สูตรนี่ยังไงครับผมลองเผยอธิบายฟังมาในมีสูตรจังไหนเนี่ยสูตรการผสมส่วนผสมเครื่อง วัตถุดิบเฮาน่ะไหมฮะ
เกลือ
มีเกลือ
เกลือ
เกลือยังอีก
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
ใส่กระเทียมจักหน่อย
ใส่กระเทียมจักหน่อย
ใส่กุ้ง
ใส่กุ้ง มียังอีกครับผม
แค่นั้นแหละ
เท่านี้เนาะ แล้วมาขันแม่นบ่ครับผมมาขันมาหมักเดี๋ยวเราค่อยติดตามเมือง ประเทศดีกว่านะครับตอนนี้เพิ่นเลือกกัน ใส่เอาเครื่องในมันออกก่อนนะครับมันสะอาดสะอาดซะก่อนทำความสะอาดแป๊บหนึ่งก่อนนะครับเฮาสิเฮ็ด ส้มปลาน้อยหรือปลาจอม สูตรอีสานบ้านเฮานะครับสูตรแม่ใบเฟิร์นสีแซ่บสีนัวซำใด เบ้าเป่าเบ้าเป้าสิได้มาถ่าซิมบัดนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยนะครับ FC โอเคครับผมจะจอดแล้วค่อยติดตามสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับแป๊บแม่ใบเฟิร์นมันใส่เครื่องในมันออกก่อนแป๊บหนึ่งก่อนทำความสะอาด ครับ สูตรเห็ดปลาจอมของเฮานะครับแม่ใบเฟิร์นกับที่ขัวกุ้งใส่จักหน่อย นี่ขัวกุ้งใส่พอ ให้มันมีสีสันขึ้นมาแล้วพี่น้องยังไงนะครับ
เดี๋ยวคนตัวอะไรอยู่นี่
นะครับ จัดสรรไปนะครับปลาจอมของเฮา คั่วกุ้ง ใส่จักหน่อยแต่ว่าได้ใส่ยังบ่นี่
บ่ได้ใส่หยัง
ค่อยซีบเหมือนกันนะ แซ่บด้วย ไม่ใส่เกลือพอดีเลย
โอ้ย เอาบ่ได้ใส่เกลือเด้
ใส่เกลือพอดี
ขนาดบ่ได้ใส่เกลือ
ใส่เกลือพอดีเนี่ยความ
หนังเฮียถิ่มเสียดาย เอาจานมาใส่ใส่บ่เบิดดอกนี่
โอเคครับ สูตรวิธีทำปลาจ่อมนะครับ ไม่ไปเพื่อนของเราเอาไว้ก่อนบาดเดี๋ยวพอแล้วให้เพื่อนจะทุกไหนให้มันออกสีขาวๆน้ำจังหน่อย เวลาเขาใส่
ต้องใส่เยอะนะตอนนี้พอ
โอเค
ข่อยมากกุ้ง
สมัครกุ้งก็ใส่หลายๆ
ไปยังอีเตี๋ยบ่หู เอาเดี๋ยวก็ใส่กุ้งหลายๆใส่ปลาใส่ปลาเนี่ย
ไอ้ซองสาวเพิ่น
มันยังบ่เป็นแตก
จัดสรรปลาจ่อมครับพี่น้องนี่เพิ่นเฮ็ดปลาจ่อมมาสั่น ปลาซอมปลาจ่อมเฮาก็คือ ปลาอัน สมปลาหน่อยเฮานั่นแหละบอกไปไงนะครับก็คือสมปลาหน่อยนะครับ
เติมเสียใส่เบิดเลยเนาะ
โอเคครับผมนะครับ โอเคครับ <laughs> หมอเสด็จครับพี่น้องหมอเสด็จ เขาก็สิครัวเข้าครัวไว้นะครับว่าสิเฮ็ดสูตรปลาจ่อมนี่ครัวกับหอมหอม นะครับ
ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
แล้วก็พอตากไว้นะครับ
นี่ไงครัวกันนี่ก็ได้ไม่ยากไม่ยาก
นะครับ
เออเดี๋ยวสิเสกมันหายได้พี่ซี่นี่มันก็มาละไก่อย่าเป้าอย่าเป้า
เดี๋ยว เนาะไปยัง นะครับ เดี๋ยวแม่ไปเพิ่นครัวกับครัวแป๊บนึงก่อน
เดี๋ยวครัว
เสียดายแต่ว่าหมอเขาบางจักหน่อยครับพี่น้องมันเหลือเป็นป๊อกแป๊กต๊อกแป๊กนะครับ
พี่จอยเอา
หมอพอครัว ผมสิว่าพื้นเนี่ยฟังพี่น้อง
เดี๋ยวให้มัน
เมื่อหนึ่ง เพิ่นไปตำโคกเอียงบุโคกหรูอีกแล้วอันใบที่10นี่ได้มาใหม่แล้วนี่ได้มาเสิร์ฟใหม่แล้วโคกใหม่เลยครับพี่น้องนี่ใส่มาสดๆร้อนๆมันมาเมื่อวานนี่ ตำจนโคกหรูครับบ้านหลังนี้ครับพี่น้องเทศกับข้าวแซ่บครับนะครับจนโคกหรูนะ หูจักพวกครับว่าโคกหรูกะโคกทะลุนะครับโคกทะลุ บอกภาษาอีสานบ้านเรากับโคกทะลุ อ่ะให้แม่ใบเฟิร์น คั่วก็คั่วไปทาก่อนนะครับไอ้ต้นนี้แม่เดี๋ยวลงต้นผีดีกว่านะครับเพราะว่าต้นนั้น ไอ้ที่คั่วมันบางเกินนะครับว่ามันกระเด้งใส่แม่ครัวของคนสวยของผมนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นหม้อกระทะใหญ่นะครับ นี่เอาเก็บเรียบร้อยลงเลยทีนี้โอเคครับ เปลี่ยนหม้อครับพี่น้องเปลี่ยนหม้อตรงนี้มันบาง โอ้เป็นรอย นะครับ
ปลาหมดแล้วอยู่นี่ปลาหมดแล้ว หาโตลอยบ่ไปซื้อ ครับครับ
ครับผมใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้อง สูตร ครัวกับครัว
ไม่ใส่
เขากับครัวแบบก็ยังเขาเคยกับครัวเลยเนาะ
ใช่
มันสุกก่อน ครับ ในของเขาจัดกับครัวไปนะครับ ข้าอันอยากน้ำเต้นเด็กน้อยทางบ้านมาสั่นเพื่อนว่าลูกผู้ได้แลนไปแลนมาอยู่ว่าสั่น
จักลูกผู้ใด
จักลูกผู้ใดดอก
ผู้ครัวคนนี้บ่มีลูกแล้วค่ะ
<laughs> แม่น
โสด
สดซิงๆครับพี่น้องข้างนี่ครับผมแต่บางเล่นแผนผ่านไปผ่านมาอยู่ <laughs> ครับผมสนุกสนานกันไปครับกับเขากับน้ำแซ่บๆนัวๆกันครับเนาะ แม่ไปเฟิ่นขวบไปสักแป๊บนึงครับผม ครับผม เห็นได้ยินแต่เสียงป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 งว่ามันกระลงมาแต่ทางใด นะครับ นางเอกของเราตำข้าวคั่วไว้ ตำข้าวคั่วไว้ ครับ เฮ็ดแนวใส่ปลาจอมนะครับโอ้มันสูตรยากปะนี่เนาะพี่น้องเนาะการเฮ็ดปลาจอมก็ได้พี่น้องเอ้ยถ้าจะกินปลาจอมสมๆแซ่บๆนัวๆบักพริกล้อกัดใส่โป๊ะโป๊ะ ทำยังไงนี่ ต้องทาน การเจรไนการ เฮ็ดแซ่บๆนะครับของนางเอกของเขาตั้งตำตั้งจามพี่น้องเอ้ยตำกับครัวขึ้นมานะครับ ผู้น่ะผู้จามก็ได้พี่น้อง
มันคือผล
มันเขาหูดังกับครัวเขาหูดังพี่น้องเขาจมูกเขาจามพิษติดไปเลยนะครับพี่น้องเอาเดี๋ยวไปตำกับครัวจะข้าวหนึ่งก่อนนะครับเห็นมันแล้ววัตถุดิบเขาจัง ที่มีส่วนผสมอย่างไรเขาจังว่ากันอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง นะครับ <coughs> เริ่มต้นแล้วพี่น้อง เริ่มต้นแล้ว
กระเทียมเลยเขาแล้วมันแหลกโคตร
นางเอกของเขาเซียน เริ่มทำปลาจอมแล้วนะครับใส่เกลือลงไปแล้วพี่น้องใส่เกลือไปสักน้อยนะครับใส่เกลือแล้วนี่คือมีวัตถุดิบ ก็คือกุ้งของเขานะครับนี่แหละส่วนผสมผมจิ้มอีกแล้ว ไปใส่กุ้ง นางเอกของเขาใส่ถุงมือเลย
จางกับบ่จาง
นี่นะครับใส่ก้อนนี่เกลือครับผงชูรส
เกลือกับผงนัว
กับแป้งนัวนะครับให้เพิ่นขั้นแล้วก่อนพี่น้อง ขั้นก่อน วิธีทำการปลาจ่อม ทำส้มปลาจ่อมนะครับ ของแม่ใบเฟิร์นนะครับ แจกส่วนนอกของเฮาครับ ใส่แต่ว่าวัตถุดิบของเฮาคือใส่ปลาซิวเป็นตัวหลักครับพี่น้อง ปลาซิวปลาอย่างต่างๆนั่นแหละนะครับพี่น้อง พวกปลาต่างๆนะครับ พวกปลาจ่อม ใส่ปลาซิวเลยกุ้งใส่แค่พี่น้อง โอเคครับ ก่อน ขยำมันเข้ากันก่อนนะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ มันรู้มือ ครับผมนี่ครับพี่น้อง
แค่นี้เป็นตาดำ
นี่วัตถุดิบของเรา
แต่ว่ามันเป็นตาดำ
เขาเป็นอย่างดอกว่าท่านฟ้านั่นแหละ มันเจอ ข้าวคั่วเข้าไปกับแดงยังต้องเลยล่ะ เจอข้าวคั่วเจอยังเข้าไปกับแดงแล้ว นี่ อ่ะมีอะไรครับต่อไป ตามด้วยกุ้ง ตามด้วยกุ้งสด
มนอยู่
ตามด้วยกุ้งคั่วนะครับ
ใส่ไปหมดเนาะ
นี่ใส่ไปเลยแม่ใส่ไหมว่ามักกุ้งหลายว่าท่าน เฮ็ดปลาจ่อมเนี่ยเขามักกุ้งหลายๆเด้อเพิ่นว่านะครับมักกุ้งฮะกุ้งข้าวคั่วเฮา ใส่ข้าวคั่วลงไปข้าวคั่วใส่เยอะๆเลย
ใส่หลายบ่ไหม
แต่มะเขือคืนไหม
ยัง ตอนกินเราก็ใส่บุกเกลือ
อ๋อ มะเขือเหลืองไว้ใส่ตอนบัตรสุดท้าย นะครับ ตอนนี้เรา
โอ้ถุงมันมีให้สอนอีกเนี่ยบ่หึ
แค่นี้ก่อน
มันกินมือข่อย
ถุงบอก นะครับ
เอาก่อนคน บักทั่วผู้ใดเตี้ยตัวนี้นี่
ของเขาเอาไปรถ
เอา
ใส่เลยใส่เลย
ใส่เลยบ่
ตามด้วยกระเทียม
ใส่เลยแม่นบ่
ตามด้วยกระเทียมนะครับ
มัน
มัด ตามด้วยกระเทียมนะครับ
เอามา
เอาตอนกันบ่
หยัง
กระเทียมใส่ลงไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวเอาเขาไปนำบ่ ใส่อยู่ติ ใส่เขานะ
ตามด้วยกระเทียมเฮา
บ่แม่นแม่ป่าว่าขันอยากกินไว้
นี่คลุกเคล้ากันไปใส่กระเทียมหอมๆนะครับ
เออ
นี่ครับผม
แม่ป่าว่าเศร้าเหรอ
วิธีปลาจ่อมคันไปคันมาก็ออกน้ำแล้วก็ ใส่กระปุกไว้ อาทิตย์หนึ่งที่ว่าอาทิตย์หนึ่งจะได้ซิมเลย
โอ้ย
นี่ละ ครับผมนี่ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับปลาจอมของเฮาสูตรแม่ใบเฟิร์นนะครับนี่รับแม่สายเหมาเฮ็ดสายไหมเพชรซอยกันนี่ มันสิออกน้ำอีกหน่อยเขาไปสัก 3-4 มื้อมันสิออกน้ำเปรี้ยวน้ำอย่างออกมามันจะเป็นปลาจอมได้นะครับ
เพิ่นบอกว่า เพิ่นเอ๊ะ
ข้าวเหนียวตุ๋ยเด้พี่น้องเอ้ย
เตี้ยมันรู้ดีละเตี้ยมันแนวใดเตี้ย
ว่าหยังว่าหยังเรียกคือทาเสียวแล้วแล้วเอาลงกระปุกเลยบาทนี่
บ่แม่นเด้ เพิ่นบอกว่าขันให้มันได้เด้
นะครับผมถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับแม่ใบเฟิร์นเดี๋ยวใส่กระปุกแล้วนะครับ เอาเสียบนี่นะครับ ส้มปลาจ่อม ส้มปลาน้อย
เดี๋ยวตัก เดี๋ยวตักไข่บักไก่
สูตรแม่ใบเฟิร์นแม่สายไหมนะครับนี่
เดี๋ยวนะจะใส่อีกคนเลยเนี่ย
นี่
หาจะใส่อีกเลย
สุดยอดเลยพี่น้อง
เดี๋ยวตักไข่บักไก่ชิมเบิ้ง
เห็นบ่ นี่
บางทีไปนี่แหละก็ตัก
เห็นบ่ เรียบร้อยครับพี่น้อง กดแตะๆลงบ่บาดนี่แตะมันแน่นๆบ่ แล้วเลยเด้นี่แล้วเลยเด้นี่ ปลาจ่อมนะครับ สูตรสาวอุบลของเฮานี่นะพี่น้อง ข้างหน้าก็ได้ ปลาจ่อมของเฮา
นัวบ่ไก่เข้ม
อ้าวคอยติดตามนะครับ
ฮะ
แม่ใบเฟิร์นบอกว่า การันตี แม่เฟิร์นการันตีกันนะประมาณจัก
เพิ่นบอกว่าบ่นัวไอ้ไอ้ชาย
อาทิตย์หนึ่ง บ่ประมาณจักอาทิตย์หนึ่งกันบ่ แม่เฟิร์น
พ่ออะไรบ่นี่
ประมาณจักอาทิตย์หนึ่งบ่เป็นนะครับนัวแล้ว
นัวอยู่แม่นบ่
นัวแล้วนัวแล้ว นี่นะครับ ส้มปลาจ่อมก็คือปลาสมปลาหน่อยปลาเท่านะครับพี่น้อง
บ่ต้องนัวแห้งหรอก
นี่เอา
อย่ามันนาวว่าแม่นหยังดอก
เอาใส่เลย
นัวแห้งอะ
นัวแห้งสีเข้มไปเลย นะครับนี่ เครื่องกระปุกเข้าตาม ติดตามผลงานนะครับ ผลสรุปก็คือรออาทิตย์หน้าเราจะได้ชิมกันนะครับแม่ใบเฟิร์นบอกว่าการันตีบอกว่าให้อาทิตย์หนึ่งมั่นใจเลยว่าท่าน เป็นแท้แน่นอนว่าท่าน สูตรทำประจำของเฮานะครับโอเคครับสำหรับละเอียดของเฮาโอเคครับผมนี่เตรียมแกงครับ นี่ เรียบร้อยพี่น้องโอเคครับนี่การทำประจำของเรานะครับการันตีอีกอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวจะค่อยเจอกันครับผม จวด โอเคครับ